สวัสดีท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Seven2 Channel นั่นเองนะครับผมแล้วนี้นะฮะ Seven2 Channel ก็อยู่กับมังงะเรื่องมหาเวทผนึกมารกับการวิเคราะห์และสรุปมังงะในตอนที่ 177 กับมังงะที่มีชื่อตอนว่าเซนไดโคโลนี part 4ขอเท้าความถึงเซนไดใน 3 part ก่อน 3 part ก่อนเนี่ยก็ได้พบว่ายูตะในตอนนี้เนี่ยได้กำลังต่อสู้อยู่ที่เซนไดโคโลนีและเหมือนยูตะในตอนนี้เนี่ยกำลังช่วยผู้คนอยู่เขาเนี่ยจึงต้องแบ่งพลังส่วนหนึ่งนะฮะนั่นก็คือการแบ่งให้ริกาเนี่ยต้องคอยดูแลผู้คนกลุ่มหนึ่งที่กำลังอพยพ ส่วนยูตะในตอนนี้เนี่ยขอเลือกรับมือกับ2ขั้วมหาอำนาจที่ยังเหลือของเซนไดกันแล้วกัน คนแรกเลยคือริวผู้มีพลังไสยเวทเป็นเลิศส่วนอีกคนนึงคือทากาโกะผู้มีพลังในการคุมท้องฟ้า แต่พลังในการใช้งานแล้วเนี่ยโคตรเหมือนกับหนวดขาวในเรื่องวันพีซเลยแต่มาที่การต่อสู้ในตอนนี้ยูตะนะฮะสามารถเข้าประชิดริวได้ และริวเนี่ยก็ได้พูดมาว่า เอ้ยนี่แกนะอยากจะชวนสู้ระยะประชิดเรื่องไงกันฟะเหมือนแกกำลังบอกเด็กคนหนึ่งที่กำลังกินของอร่อยว่า ค่อยๆกินนะ กินช้าๆกินอย่างใจเย็น อย่างนั้นใช่ไหมล่ะอโคสึตัวของยูตาในตอนนี้เนี่ยก็เลยพูดกลับไป ก็คงใช่ แต่ว่าตัวอย่างที่แกยกมาน่ะค่อนข้างแย่มาก และจากนั้นริวเนี่ยก็ได้จุดบุหรี่แล้วก็สูบ และตัวเขาในตอนนี้นะฮะก็เริ่มพรรณนา เหมือนกับว่าบุหรี่ที่ริวกำลังสูบในตอนนี้นั้นคือใบกระท่อม ในขณะที่ยูตาเนี่ยยังไม่ได้ถามอะไรริวเลย แต่ริวเนี่ยก็ได้พูดมา เฮ้ยอโคสึในชาติก่อนฉันนะฉันค่อนข้างประทับใจเลยทีเดียว ฉันได้ต่อสู้กับคนที่แข็งแกร่ง และก็ได้พบเจอกับหญิงสาวที่น่าฟัดมากมาย ชีวิตฉันชาติก่อนน่ะมันก็แลน่าอิจฉามากกว่าน่าเสียใจถูกไหมล่ะ แต่เหมือนจะมีบางอย่างในชาติก่อนที่ฉันน่ะยังรู้สึกกระหายอยู่อโคสึและก็ไม่มีใครเข้าใจว่าทำไมฉันน่ะถึงยังไม่รู้จักพอ เปรียบดังบุหรี่ที่ในตอนนี้รสชาติน่ะสุดแสนหอมหวาน ทุกครั้งที่ฉันดูดฉันก็รู้สึกแบบนั้น แต่ว่าในชีวิตฉันน่ะกลับไม่เคยสัมผัสของหวานใดเลยในชีวิต ขณะที่ในตอนนี้ริวเนี่ยกำลังบ้าบทกวีอยู่นะฮะยูตะในตอนนี้เนี่ยก็เริ่มจับทางและยูตะเนี่ยก็ได้คิดว่าการโจมตีเขามันมาแล้ว เมื่อสิ้นความคิดยูตะในตอนนี้ริวนะฮะก็ได้ใช้หมัดเขาเนี่ยต่อยเข้าใส่ยูตะอย่างแรง แต่เหมือนการต่อยตีของยูตะกับริวเนี่ยจะเป็นการต่อสู้ระยะประชิดนะฮะซึ่งยูตะเนี่ยก็สามารถปัดไปรับการโจมตีได้ ขณะที่ยูตะในตอนนี้เนี่ยกำลังรับการโจมตียูตะเนี่ยก็ได้คิดว่าขณะโจมตีนะเขาได้มีการปล่อยพลังโจมตีสูงมาก แล้วก็พลังไสยเวทที่เกือบจะระเบิดนี่ และอีกอย่างเลยคือปฏิกิริยาการตอบโต้ของเจ้าหมอนี่ค่อนข้างเร็วมาก ถ้าเกิดเรากาดตกแล้วก็มีหวังเราได้บาดเจ็บแน่ ขณะที่ยูตะเนี่ยกำลังวิเคราะห์ริวในตอนนี้นะฮะก็เริ่มวิเคราะห์การต่อสู้ของยูตะ เฮ้ยไอ้เจ้าหมอนี่ใช้พลังไสยเวทในการ support อย่างแน่นหนาเลยนี่หว่า ตอนที่ฉันซัดร่างกายแกนะมันก็ว่าฉันน่ะกำลังซัดอะไรแข็งๆอย่างแท้งน้ำอยู่เลยวะและในขณะที่การต่อสู้เนี่ยกำลังต่อสู้อย่างดุเดือดริวในตอนนี้ก็ได้คิดว่าทำไมฉันน่ะถึงไม่ค่อยพอใจในชีวิตคำตอบนั้นแกคงรู้สินะ และจากนั้นทั้งริวกับยูตะเนี่ยก็ได้ใช้หลังในการเข้าโจมตี ซึ่งถ้าเกิดใครเนี่ยเป็นแฟนโซอิเตอร์เนี่ยเห็นท่านี้แล้วนะฮะจะนึกถึงแบ็กสตาร์กับด็อกเตอร์สไตล์กับท่าในการโจมตีที่มีชื่อท่าว่ากระแทกวิญญาณ และเหมือนการโดนด้วยท่านี้นะฮะจะทำให้ยูตะเนี่ยค่อนข้างเสียเปรียบริวทำให้ร่างกายของยูตะเนี่ยได้กระเด็นจากการถูกโจมตีนะฮะด้วยการที่ริวนั้นอัดขึ้นกระแทกจากพลังไสยเวทใส่ร่างกายยูตะและแล้วริวเนี่ยก็คิดในใจว่า ฉันไม่พอใจ เพราะว่าฉันไม่เคยอิ่มเลยนะสิ และในขณะที่ร่างกายของยูตะนั้นก็เล่นจากการถูกโจมตีริวในตอนนี้เนี่ยก็ไม่เปิดโอกาส ถึงแม้ว่ายูตะเองเนี่ยจะเป็นคนขอเข้าต่อสู้ระยะประชิด แต่เหมือนในตอนนี้ริวนั้นกำลังวิ่งเข้าหายูตะเองด้วยซ้ำและเมื่อริวเนี่ยสามารถเข้าใกล้ยูตะได้ตัวของริวนะฮะจึงได้โจมตี รับไปซะแกนไนส์บัสซึ่งเมื่อยูตะได้เห็นยูตะในตอนนี้ก็ไม่กล้าหลบแต่อย่างใดนะฮะยูตะได้ใช้มือเขาสองมือเนี่ยเข้ารับการโจมตี และยังเป็นการหักเหพลังในตัวอีกด้วย ซึ่งเมื่อริวเห็นนะริวก็ได้สวดมาเลยว่าปัดพลังการโจมตีฉันโดยมือเปล่าเนี่ยนะขณะที่ในตอนนี้ริวเนี่ยกำลังงงเป็นไก่ตาแตกอยู่อโคสึในตอนนี้ก็ไม่รอช้านะฮะได้ง้างหมัดขวาซัดหน้าริวอย่างแรง แต่ว่าอย่าได้ลืมไปเนื่องจากว่าริวนั่นคือหนึ่งในสี่ขั้วมหาอำนาจเขาในตอนนี้เนี่ยถึงแม้มือซ้ายกับมือขวาเขาเนี่ยจะขยับไม่ทัน ตัวเขาในตอนนี้เนี่ยจึงไม่รอช้านะฮะใช้แกนนิสบาร์เนี่ยยิงเข้าใส่หมัดของยูตะที่กำลังมาถึงหัวเขา และจากการโจมตีครั้งนี้ของริวจากในตอนแรกที่ว่ายูตะได้เปรียบเนี่ยกลับกลายเป็นว่าตัวเขาในตอนนี้เนี่ยกลับมีบาดแผลเต็มใบหน้า และเสียงของริวเนี่ยก็ได้พูดว่า แกน่ะคือของหวานฉัน อโคสึซึ่งเมื่อยูตะเห็นแบบนี้ยูตะนะฮะจึงตัดสินใจในการกระโดดตั้งหลักก่อนเนื่องจากว่าริวเนี่ยเอะไม่ยิงแกนิสบาร์อย่างเดียว และในขณะที่ยูตะเนี่ยกำลังกระโดดมาทาโกะนะตอนนี้เนี่ยก็กำลังลอยฟ้าอยู่ ตัวเธอนะตอนนี้เนี่ยกะโจมตียูตะทีเผลออย่างเต็มที่ แต่ว่ายูตะเองเนี่ยมันจะมีสัญชาตญาณดีนะฮะเขาเนี่ยจึงได้หันไปมองก่อน ซึ่งเมื่อยูตะได้เห็นก็เหมือนจะไม่สามารถทำอะไรได้ทันแล้ว ในตอนนี้ทาโกะนะฮะก็ได้ตั้งท่าในการโจมตี ตัวเธอในตอนนี้เนี่ยก็ได้คิดว่าฉันจะไม่โจมตีที่คนโดยตรง แต่ว่าโจมตีที่พื้นผิวของท้องฟ้า และจากนั้นก็พังพื้นผิวราวกับว่าเรานะกำลังทำลายแผ่นน้ำแข็งรับไปซะ Thin Ice Breaker และเหมือนอโคสึเนี่ยจะถูกการโจมตีอย่างแรงนะฮะจากทาโกะแต่แล้ววินาทีนั้นเสียงของริวเนี่ยก็ได้พูดมา อย่ามาขวางทางฉันสิวะ อีนางโสเพณี เอานี่ไปแดกซะอีเวนแกนไนส์บอสแต่เมื่อพลังแกนไนบัสของริวนั้นกำลังมาถึงทาโกะ ทาโกะนะตอนนี้เนี่ยก็ได้จับพื้นผิวนะฮะที่อยู่รอบตัวเธอ และการทำอย่างนี้เนี่ยทำให้พลังแกนไนส์บัสนั้นเกิดการหมุนกลายเป็นเกลียว และเมื่อพลังนั้นหมุนกลายเป็นเกลียวทาโกะเนี่ยก็ได้จับโยนพื้นผิวนั้นนะฮะที่ได้มีพลังแกนไนบัสอยู่เนี่ยปาใส่หน้าของริวที่ได้ด่าเธอว่าอีนางโสเพณี และเหมือนในตอนนี้เธอเนี่ยค่อนข้างสะใจมากนะฮะเมื่อริวถูกโจมตี ซึ่งเธอเนี่ยก็ได้ด่าริวกลับไปว่าหุบปากปีจอแกไปซะไอ้สถุน และเมื่อริวถูกโจมตีเหมือนริวในตอนนี้นะฮะก็เริ่มบาดเจ็บอยู่บ้าง และริวเนี่ยก็ได้พูดออกมาว่าฉันไม่เคยคิดว่าจะโดนพลังไสยเวทของตัวเองนะโจมตี แม่งเอ้ยแต่แล้วมังงะก็ตัดมาหายูตะ ยูตะในตอนนี้เนี่ยกำลังฟื้นฟูร่างกายเขานะด้วยพลังคุณไสยย้อนกลับ ตัวทาโกะเนี่ยจึงได้พูดมา แกนี่มันอึดจังเลยนะ แต่ว่าเอาเถอะ เพราะว่าฉันจะเล่นกับแกเอง ส่วนริวในตอนนี้เนี่ยกำลังวิเคราะห์การต่อสู้ ไอโคสึหาเหวเลยนั่น มีพลังคุณไสยย้อนกลับ ซึ่งสิ่งนั้นแหละคือปัญหาในการต่อสู้ แต่ก็มีจุดบอดอยู่นั่นก็คือมาแดกพลังไสยเวทค่อนข้างมาก และเหมือนเจ้าหมอนั่นนะใช้พลังคุณไสยย้อนกลับในการต่อสู้กับพี่ปีเตอร์ รวมถึงการต่อสู้กับฉันและก็ทาโกะด้วย ซึ่งนั่นก็หมายถึงว่าตัวมันในตอนนี้นะใช้พลังไสยเวทมหาศาล งั้นก็หมายความว่าพลังไสยเวทของนายในตอนนี้ ฉันกำลังเห็นก้นบึ้งของพลังไสยเวทของนายงั้นสินะฮะอโคสึและจากนั้นริวเนี่ยก็ได้เปรียบเทียบพลังไสยเวทกับร้านเค้ก ไม่ว่าร้านเค้กนั่นนะจะหน้าตาอัศจรรย์หรือว่าอร่อยมากแค่ไหน แต่ว่าเมื่อร้านปิดนะทุกอย่างในชั้นวางนะก็กลับว่างเปล่า ซึ่งก็ไม่ต่างอะไรจากนายนะตอนนี้ เหมือนว่าสุดท้ายแล้วนายนะจะไม่ใช่สิ่งที่ฉันตามหางั้นสินะ และจากนั้นอคตสึเนี่ยก็เริ่มคิดในใจว่าตัวของริวเนี่ยไม่ได้มีเป้าหมายในการโจมตีคนปกติหรอก แต่ว่าเขาเนี่ยก็ไม่กะลังเลนะฮะเมื่อถึงเวลาต้องฆ่า และก็ได้มีการวิเคราะห์ถึงทาโกะถ้าเกิดเราได้ดูจากคะแนนทาโกะแล้วเนี่ยก็จะพบว่าตัวเธอเนี่ยไม่ได้โจมตีมั่วซั่วเนื่องจากว่าเธอเนี่ยจะโจมตีแค่คนที่มีพลังไสยเวทเท่านั้นเพราะเหมือนมีศักดิ์ศรีบางอย่างเนี่ยในฐานะนักฆ่าในอดีตนะมันค้ำคอเธออยู่ และเมื่อยูตะได้มีการวิเคราะห์ริวและทาโกะเนี่ยในตอนนี้ยูตะก็ได้คิดในใจว่าเชื่อไปไม่ได้นะตอนนี้เนี่ยเขาอยากอยู่ห่างจาก stadium ทางทิศเหนือมาก เนื่องจากว่าตรงนั้นนะมีผู้คนเนี่ยกำลังอพยพกันอยู่ดังนั้นแล้วในตอนนี้เนี่ยมันไม่มีตัวเลือกมากนัก เหมือนว่าฉันจะทิ้งระยะห่างจากผู้คนได้แค่เท่านี้ งั้นก็ออกมาซะริกะ ให้ฉันทุกๆ สิ่งทุก ๆ อย่าง และเหมือนยูตาเนี่ยจะโชว์แหวนที่นิ้วนางข้างซ้ายอีกด้วย และแล้วมังงะเรื่องมหาเวทผนึกมารตอนที่ 177 ก็ได้จบลงไปนะฮะ ในที่สุดยูตาเนี่ยก็กำลังจะได้โชว์เทพ หลายคนในตอนนี้เนี่ยกำลังสับสนอยู่นะฮะ ซึ่งผมเนี่ยก็มีความสับสนอยู่นิดนึงว่าริกาตัวนี้กับริกาใน The Movie ภาค0เนี่ยริกาตัวไหนนะฮะแข็งแกร่งมากกว่ากัน ส่วนตัวคิดว่านะฮะการที่เด็กคนนึงเนี่ยขึ้นจากปี 1 มาเป็นปี2เนี่ยมันไม่น่าทำให้เด็กคนนึงเนี่ยกากลงแน่ๆ ดังนั้นในตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยค่อนข้างเทใจไปที่ริกานะฮะว่าริกาเนี่ยจะแข็งแกร่งกว่าเดิมมากๆ อันนี้คือผมเนี่ยเห็นจากฉากการต่อสู้ครั้งเดียวเองนะฮะนั่นก็คือตอนที่ริกาเนี่ยสามารถจับยูจิได้ยูจินะตอนนั้นคืองงเลยว่าทำไมร่างกายนะถึงขยับไม่ได้ และยูตาเนี่ยก็สามารถสังหารยูจิได้อย่างง่ายดายผมคิดว่าฉายาของยูตาเนี่ยมันไม่ใช่เล่นๆแน่ๆนะฮะคือเราดูจากภาคศูนย์ดีภาคศูนย์ยูตามันบอกว่าฉันรักเธอนะ คือเหมือนยูตาเนี่ยใช้พลังความรักเป็นเครื่องมือในการโจมตี และผมคาดว่าคนอ่านเนี่ยเขาไม่ต้องลุ้นหาเหวอะไรเลยนะฮะ เนื่องจากว่ายังไงซะยูตาก็ชนะ แต่ผมเนี่ยกำลังงงอย่างหนึ่งว่าถ้าเกิดยูตาจะชนะแล้วเนี่ยอาจารย์จะให้ริวเนี่ยมันพามประวัติของตัวเองทำไมวะตายไปซะก็จบแล้ว แม่งเปรียบเทียบซะแบบว่ายูตาเนี่ยพลังไสยเวทจะหมดก็เปรียบเสมือนกับร้านเค้กนั่นแหละ ร้านเค้กเนี่ยพอตู้เนี่ยได้มีเค้กเนี่ยมันก็แลน่ากิน แต่พอร้านปิดเนี่ยตู้กลับว่างเปล่าอะไรเงี้ย ก็เหมือนยูตาที่พลังไสยเวทกำลังจะหมดแล้วอ่ะ เปรียบเสมือนกับเค้กที่ได้หายไปจากตู้อะไรเงี้ยนะฮะ เอาจริงนะไอ้ปืนใหญ่นีโออาร์มสตรองเนี่ยแม่งค่อนข้างเพ้อเจ้อมากจริงๆ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน ใครชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แล้วกันครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ